สรุปผลการแข่งขันศึก ONE Fight Night ยี่สิบสอง ครับ สมิลาเจอนาตาเลียนี่คือคู่เอกของรายการนะครับ ชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นสตรอเวทของนาตาเลีย ดิอาสโควาครับ สมิลาก็มีหน้าที่ในการป้องกันไม่ให้ใครได้แชมป์เส้นนี้ไป โดยรูปเกมนาตาเลียมาดีเลยนะครับ เปิดเกมก่อนเดิน มีจังหวะแยบนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นสมิลาเองก็เหมือนจะพลิกสถานการณ์มาเดินคืนบ้างนะครับ ไม่ให้นาตาเลียชิงทำก่อนครับ แต่ว่าก็เป็นนาตาเลียนะที่ดูว่าจะออกหมัดได้ดีกว่าในช่วงต้นๆแต่เกมคู่นี้ก็ต้องมาจบด้วยการน็อกเลยครับ สมิลาอาศัยความยาวครับ ช่วงแขนที่ยาวกว่าล้วงไปนะครับ ทุบท้องของนาตาเลีย นาตาเลียมีอาการให้เห็น สมิลาไม่ปล่อยให้โอกาสนี้ หลุดลอยไปครับก็ตามไปขย่ำแล้วก็คว้าชัยมาได้ครับ ชิงแชมป์โลกรุ่นสตรอเวทครับ เป็นทางสมิลาซันเดลครับ ชนะนาตาเลียดิอาสโควาโดย ที เค โอ ยกที่สองครับ แชมป์ของสมิลานะครับ ก็ต้องโดนปลดด้วยเพราะว่าสมิลาทำหนักไม่ได้นะครับ คู่นี้น้ำหนักประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต่ว่าสมิลาทำที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดห้า ครับ ต่อยกันเป็น catchweight ครับ ผลคู่ต่อมาครับ เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นเฟเธอร์เวท อักบาอับดุลลา ชนะฮาริสอาเมียครับ คู่นี้จบน็อกยกที่สอง ผลมวยไทยรุ่นไลท์เวทนะครับ คุณก็ต้องพูดถึงหน่อยนะครับ ดิมิทรีเมนซิคอฟ ชนะสินสมุทรกลิ่นมีครับ คู่นี้จบน็อกยกที่สาม สินสมุทรเป็นพระเอกสองยกเลยนะครับ ต้นมาเปิดเกมเตะขาได้ดีครับ อาศัยจังหวะความยาวช่วงชกที่ดีกว่า ส่วนดิมิทรีเองก็มาแบบน่ากลัวเลยครับ โดนเตะโดนอะไรไปก็เดินไม่หยุดนะครับ ใช้ความพยายามครับ ก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับ จนยกที่สามเนี่ยแกได้จังหวะต่อยท้องสินสมุทรตัวงอให้เห็นชัดเจนแล้วครับว่าโอ้โหนะครับท้องเปราะนะครับ สินสมุทรเรียบร้อยครับ ก็โดนทุบไปในยกที่สาม สินสมุทรก็แพ้ไปแบบน่าเสียดายเลยครับ คู่ต่อมา เอ็ม เอ็ม เอ Catchweight หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ปอนด์ครับ มาริส อัลเบวี ชนะจางหลี่เผิงครับ คู่นี้คะแนนเอกฉันท์มีคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทครับ เวรุยครับนักชกจากจีน ชนะฮิโรกิอากิโมโตะ คู่นี้ก็คะแนนเอกฉันท์ครับ มี เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นฟลายเวทครับ ริสแมคคาเรน ชนะฮูยงนะครับ คู่นี้คะแนนไม่เอกฉันท์ครับ มีคิกบ็อกซิ่งรุ่นไลท์เวท รุ่งราวีศิษย์สองพี่น้องชนะบ็อกดันซูมารอฟ คู่นี้คะแนนไม่เอกฉันท์นะครับ คู่นี้เราออกชอบบ็อกดันไปนะใครใครได้ดูคลิปนะครับ วิเคราะห์เนื้อตัวเนาะ แต่ว่าก็เป็นรุ่งราวีที่วางเกมวางแผนมาแบบเหนือเมฆ เผลอๆเนี่ยผมมองว่าจะชนะคะแนนเอกฉันท์ด้วยนะซ้ำนะครับ สำหรับรุ่งราวี จังหวะดักเสียบเข่าแกก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าโอ้ยสิทธิชัยซุปเปอร์บอลนะครับ ผมดูมาจากสองคนนี้นะครับ แต่พอเราดูอย่างเงี้ยก็อาจจะไปคล้ายๆกับพวกเพชรธนงเนาะ แต่จริงๆเป็นลูกถนัดของพวกซุปเปอร์บอล พวกสิทธิชัยอยู่แล้วนะครับ ในการมาแก้มือมวยต่างชาติ แก้ทางมวยต่างชาติครับ ถือว่าวางเกมวางแผนมาได้ดีเลยครับ สำหรับรุ่งราวีศิษย์สองพี่น้องครับ มี เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นอะตอมเวทครับ ชิฮิโรซาวาดะ ชนะโนเอลกรองชองครับ คู่นี้คะแนนเอกฉันท์ครับ มวยไทยรุ่นสตรอมเวท ซากาเรียเอลจามารี ชนะทองพูนพีเคครับ คู่นี้ก็คะแนนเอกฉันท์นะครับ อ่า อันนี้คือคะแนนที่ออกมานะครับ แต่ว่าจริงๆผมชอบทองพูนเนอะ อย่างที่บอกนะ คิดว่าน่าจะมาดีกว่านี้ แต่ด้วยรูปเกมยกสุดท้ายครับ รับเยอะไปหน่อยทองพูนนะครับ ก็แพ้ไปครับ มีปล้ำจับล็อก catchweight หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ครับ บีอังกาบาซิลิโอ ชนะนานามิอิชิกาวะครับ คู่นี้ submission ท่า rear naked choke ครับ ในช่วงยกที่หนึ่งเท่านั้น มีมวยไทยรุ่นฟลายเวทครับ ชอนคลิมาโค ชนะโจชัวครูซครับ คู่นี้จบน็อกยกที่หนึ่งครับ นี่เป็นผลการแข่งขันที่นำมาฝากกันสำหรับใครที่ไม่ได้ดูสดๆนะครับ ก็ผมลงรายละเอียดนะครับ ผลการแข่งขันไว้ใน description ด้วยครับ